มาถึงเรื่องแรกของเบรกนี้เป็นเรื่องของเขยที่ต้องเฝ้า คดีนี้ดูการตามหาแม่ แม่หาย หายไปไหนไปดู
ผมร้อยตำรวจตรีวิญญวัฒน์เพชรศิริ รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลโคกรามก็มีผู้หญิง
คุณตำรวจตรวจอยู่ เจ๊คนนี้ก็วิ่งมาลาก เรื่องอะไรไปดูครับ
คุณตำรวจค่ะคุณตำรวจแม่หนูหายค่ะ
อ้าวแม่หายไอ้ยังไง หายไปยังไง คนแก่เนี่ยนะ
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าแม่คุณหาย
ก็แม่หนูว่าอยู่แต่กับบ้านไม่เคยออกไปไหนเลยเนี่ยบอกจะไปเข้าห้องน้ำตั้งนานแล้วยังไม่เห็นมาเลยค่ะ
แล้วคุณอยู่กับแม่สองคนเลยเนี่ย
เปล่าค่ะอยู่กับผัวหนูด้วย
แล้วคุณตามผัวคุณหรือยัง
ยังเลยค่ะ
แล้วลองไปตามที่ผัวคุณก่อนเผื่อเขารู้ว่าแม่คุณไปไหน
ไปถามสามีก่อนถามสามีก่อนเผื่อเขารู้เรื่อง
พี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
ไม่มีไรแอบงีบ
งีบอะไรอย่างนี้ล่ะ
เอาแล้วน้องมาทำอะไรเนี่ย
ก็มาหาแม่ดิแม่หาย
ไม่หาย
ไม่หายอะไรหาจนทั่วแล้วไม่เจอเลย
แม่ไม่หาย
ไม่หายแล้วอยู่ไหนล่ะ
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋อยู่นี่
อยู่นี่เฮ้ยแม่หายมานอนข้างๆลูกเขยเฮ้ยลูกเขยเทครัวเข้าแล้วเอ๊ะหรือว่าแม่รวบตึงลูกเขยเนี่ยตายสรุปหวยออกมาได้กับลูกเขยว้าย
แม่มาทำอะไรเนี่ย
อ้าวก็ผัวเองมันเจ้าชู้ข้าก็เลยมาช่วยดูแลมันใช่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 
ช่วยดูแล ดูแลยังไงอะ
กำลังมันไง กำลังมันไง
กำลัง
มันจะได้ไม่ ไปเที่ยวข้างนอกจ้า
วิมีเหตุผลเฮ้ยแม่ใช่เหรอ
อ๋อช่วยดูแล
จ้าจ้า
กำลัง
จ้าพี่ไม่มีเลยจ้า
ไม่เลยไม่
เอาให้หนักแหมเลวได้ใจจริงๆแม่ก็นะรักลูกสนักแหม กำลัง
ตบให้ตายเตะให้ตายอย่าเอาไว้เอาไว้ทำไมหัวไม่ดีเหมือนโดนตีอกพูดตลกกับใครไม่ไหวนอนตีสอง
ผ้าห่มมีคลุมอยู่แม่เขาแม่มาไงกลัวลูกเขยจะหนีเที่ยวก็เลยมานอนเป็นเพื่อนลูกเขยมาเนี่ย
ตัดกำลังไม่หายเจ้าชู้หรอกถ้าอยากให้หายเจ้าชู้ต้องตัดให้ถูกจุดนะ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจตรีวิญญวัฒน์เพชรศิริรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.โคกครามเจ้าของเรื่องนอนเฝ้าลูกเขย